ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง All season camper แคมป์ได้ทุกฤดู
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะไปเที่ยวลานกางเต็นท์สวนห้อมอุทยานแห่งชาติทับลานกันครับ ลานกางเต็นท์สวนห้อมตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทับลานอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา โคราช และบางส่วนของอุทยานทับลาน มีพื้นที่ติดจังหวัดปราจีนบุรี เป็นจุดกางเต็นท์ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงสำหรับผู้รักธรรมชาติที่ต้องการหลีกหนีความวุ่นวายของเมืองใหญ่ บรรยากาศเงียบสงบร่มรื่นด้วยต้นไม้เขียวขจี และมีพื้นที่กางเต็นท์ติด ริมผา ทำให้ได้สัมผัสวิวทิวทัศน์ที่สวยงามและกว้างไกล โดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาวที่อากาศจะเย็นสดชื่นตลอดทั้งวัน ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งโอโซนชั้นดีทำให้ได้รับอากาศบริสุทธิ์เต็มที่
ได้เป็นไง <laughs> อุทยานแห่งชาติทับลานครับ ครับ
ความสุขของเรา <laughs> ฝนตกหนักมาก อุทยานแห่งชาติทับลานค่ะ
ครับ เป็น
หมอกช่ำๆ
ฝนไม่ใช่หมอก เป็นผู้ประสบภัยนิดนึง
หมอกช่ำๆพรุ่งนี้ อุทยานแห่งชาติทับลานค่ะ นี่คือความสุขของเรา หมอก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 แล้วฝนนั่นน่ะหมอกหมอก หมอก
ฝนมาก่อนเดี๋ยวหมอกจะตามมาพรุ่งนี้
โอ้โห โอเค เยี่ยม
<laughs>
ความสุขของเรา
มองเห็นน้ำตกเล็กๆด้วย
พื้นที่กางเต็นท์เป็นลานหญ้าหนานุ่มเหมาะสำหรับการพักผ่อนและทำกิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมและสถานที่ใกล้เคียงที่น่าสนใจ ชมวิวพระอาทิตย์ตก สามารถเดินทางไปยังจุดชมวิวใกล้เคียงเช่นผาเกตตะวัน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดยอดนิยม ในอุทยานแห่งชาติทับลานเพื่อชมทัศนียภาพอันสวยงามของพระอาทิตย์ตกดิน ภายในบริเวณสวนห้อมมีแหล่งน้ำธรรมชาติ และน้ำตกที่สามารถไปเที่ยวชมได้เช่นน้ำตกม่านฟ้า และน้ำตกห้วยใหญ่ ควรสอบถามเจ้าหน้าที่ถึงสถานการณ์น้ำและเส้นทางก่อนเข้าชม บรรยากาศที่มีหมอกปกคลุมในช่วงฤดูฝนหรือต้นหนาว และต้นไม้ใหญ่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการถ่ายภาพสวยงาม ค่าธรรมเนียมเข้าอุทยานผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาท เด็ก สิบ บาท ค่าธรรมเนียมรถเข้าอุทยานรถยนต์ สามสิบ บาท จักรยานยนต์ ยี่สิบ บาท ค่ากางเต็นท์ สามสิบ บาท ต้องนำเต็นท์มาเอง บ้านพัก มีบริการบ้านพักของอุทยาน จำนวนจำกัด ซึ่งต้องทำการจองล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์กรมอุทยานแห่งชาติเท่านั้น ไม่มีบริการร้านอาหารภายในหน่วยควรเตรียมเสบียงอาหาร หรือซื้อจากร้านค้าบริเวณด้านนอก มาประกอบอาหารเอง ภายใต้กฎระเบียบของอุทยาน มีบริการห้องน้ำและห้องอาบน้ำรวมแยกชายหญิง โดยทั่วไปแล้วลานกางเต็นท์ในอุทยานจะไม่มีปลั๊กไฟให้เสียบใช้ในพื้นที่กางเต็นท์โดยตรงแต่บางจุดอาจมีจุดชาร์จส่วนกลางให้บริการ ควรเตรียม power bank ไปให้พร้อม การเดินทาง เส้นทางเข้าถึงเป็นทางลาดยางส่วนใหญ่รถยนต์ส่วนตัว รถเก๋ง สามารถเดินทางเข้าถึงได้ เราไปชมน้ำตกม่านฟ้ากันครับ อยู่ห่างจากลานกางเต็นท์ประมาณ สอง กิโลเมตรครับ สามารถขับรถลงไปได้เลยครับ
นะคะ ต้องเดินขึ้นไปอีก เจ็ดร้อยเมตรค่ะ มียุงนะท่าน
อืม
ตัวเบ้อเร่อเลย ขึ้นได้จะลงได้ไหม โอ้ ไม่ได้ทาอะไรมาเลยยุงหวานเลยนะท่านนะ
เจอแล้วน้ำตกม่านฟ้า
น้ำตกม่านฟ้าค่ะ ทางดีมีเซเว่น น้ำตกม่านฟ้าค่ะ สวยมาก น้ำตกม่านฟ้าค่ะ
เป็นไงยายสวยไหม
สวยมา
อ่าดีนะที่ได้มา
ก ใช่
<laughs> เกือบพลาดเกือบพลาด
มากเลย
ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ลุงกับป้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ